พอเข้ามาได้สักพัก ความสวยงามของน้ำตกผางามงอน ก็เริ่มได้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้า แต่นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้น เพราะความงดงามที่แท้จริง ยังต้องเข้าไปอีกเล็กน้อย ผมมองเข้าไปไกลๆ ทำให้ผมเริ่มเห็นกับน้ำตกผางามงอน ผมยืนมองกับเส้นทาง กับคนที่เพิ่งหัดเดินป่าได้ไม่กี่ครั้งอย่างผม ทำให้ผมเริ่มรู้สึกคิดหนักอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียว แต่พอมองเข้าไปแล้ว ทำให้เห็นถึงความงดงามที่อยู่ณปลายของเส้นทาง ถึงแม้เส้นทางจะมาในรูปแบบที่ผมไม่ได้คาดคิด แต่ในความมหัศจรรย์ที่ผมอาจได้สัมผัสในทริปนี้ ผมจึงเดินไปต่ออย่างไม่คิดอะไรมาก ตรงนี้อาจจะต้องปีนป่ายเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ เมื่อเดินผ่านตรงนั้นได้ ก็จะเริ่มเห็นกับน้ำตกผางามงอน ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในที่สุด ผม